หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าฮ้องหวนหวน เขียดโมเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันม่วน เมฆดำลอย
ครับ สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะครับ มื้อนี้ก็จ่อมื้อมาแล้ว มื้ออื่นก็สิแม่นบุญข้าวสาก อันนี้ก็วันที่ 19 กันยานะครับ กับบุญข้าวสาก บุญประจำปี บุญประเพณีที่โบราณผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นทำมานะครับ ลูกหลานก็สืบทอดวัฒนธรรมต่อไปนะครับ ตกมาปีนี้ก็เกิดโรคระบาดโควิดก็ <coughs> ทางราชการเพิ่นก็บ่อยากให้พี่น้องไปหากัน ไปยายข้าวสาก แต่ว่าจั่งใดประเพณีไทยเฮาก็ต้องรักษาไว้นะครับ ก็ต้องหาปลาหากบไปใส่ห่อข้าวใหญ่ ไปเอาบุญไปทำบุญคือทุกปีนะครับ มื้อนี้เฮาก็เตรียมแหไปหาปลานะครับ หาปลาเพื่อเอาเฮ็ดปิ้งปลาปิ้งกบ ใส่ห่อข้าวใหญ่บุญข้าวสากนะครับ ไปกันครับ บุญข้าวสากมาฮอดแล้ว หาปลาใส่บุญข้าวสากก่อน ตัวใดเป็นตาเอาก็จั่งสิเอา โอ้ย แม่มึงน่ะ แม่มึงเนี่ย บ่ถืกปลาดุกใหญ่ บุญข้าวสากก็เป็น บุญประเพณีบุญโบราณ ดั้งเดิม ก็ หาปลาหากบ ไปใส่ข้าวสาก ใส่ห่อข้าวใหญ่นะครับ มาปิ้งปลานะครับ ปิ้งปลาปิ้งกบ ใส่บุญข้าวสาก หลังจากที่เฮาหมักเรียบร้อย ก็หมักแบบ ใส่เกลือใส่ผงชูรสธรรมดานะครับ เพราะว่า เฮ็ดใส่ห่อข้าวใหญ่บุญข้าวสาก ก็มีรสชาติแหน่นิดหน่อย ตอนนี้เฮาก็เอามา ย่าง รมควันนะครับ ให้มัน สุก ให้ หอมเหลืองอร่ามนะครับ ครับ <coughs> ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิ้งกบ ตีดาก ใส่บุญข้าวสาก บ้านเฮาปีนี้นะครับ ก็ เฮ็ดไปตามประเพณี ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดมานะครับ ก็เป็นลูกเป็นหลานก็สานต่อไป แล้วก็ เฮ็ด สิ่งที่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำนะครับ บอกกล่าว เจ้าที่เจ้าทาง หลังจากที่ไปวัดมาแล้ว เอิ้น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าให้ไปนามา กินห่อข้าวใหญ่ ก็ เอิ้นว่ายายข้าวสากนะครับ แต่มื้อนี้ก็เป็นการเตรียมซื่อๆ นะครับ เตรียม ปิ้งกบปิ้งปลาไว้ ถ้าไป ทำบุญ บุญข้าวสาก ศูนย์รวม จิตใจของ คนภาคอีสานก็ อยู่วัดนะครับ <coughs> หลังจากเสร็จพิธีการทาง ศาสนาแล้ว เพิ่นก็จั่งสิ เอามายายนำท่งนำท่า ครับ ก็เป็นการ สืบสานวัฒนธรรมต่อไปนะครับ ลูกหลาน ก็จะได้เฮ็ดได้สร้างต่อไป ครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์กันครับผม สวัสดีครับ